สวัสดีค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศกับนุ้ยนะคะ ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบ กันยายนค่ะ แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปรับฟังข่าวกันนั้น นุ้ยขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้นุ้ยมาตลอดนะคะ ถ้าชอบคลิปของนุ้ยและคิดว่าดีมีประโยชน์ ฝากแชร์ให้เพื่อนทราบด้วยนะคะ และฝากกดถูกใจกดติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ฝนฟ้าวันนี้ค่ะ ฝนวันนี้ลดลงบ้าง แต่ก็ยังมีฝนหนักและฝนฟ้าคะนองบางแห่งค่ะ ฝนในวันนี้เน้นในภาคอีสานตอนล่าง ภาคเหนือ และภาคตะวันออกในช่วงบ่ายค่ำค่ะ ลักษณะอากาศทั่วไปในวันนี้นะคะ ร่องมรสุมพาดผ่านประเทศเมียนมาและประเทศลาวตอนบนค่ะ เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนกลาง ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้และอ่าวไทย มีกำลังปานกลางค่ะ ซึ่งลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยยังคงมีฝนตกหนักบางพื้นที่ในภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคตะวันออกค่ะ พื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักทางภาคเหนือนะคะ บริเวณจังหวัดเชียงราย พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ และพิษณุโลก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือบริเวณจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคตะวันออกบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ระยอง จันทบุรี และตราดค่ะ ส่วนภาคอื่นนะคะ ก็มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ค่ะ ที่ภาคกลาง กรุงเทพมหานคร และปริมณฑล ฝนกระจายตัวร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่ค่ะ ส่วนมากบริเวณจังหวัดลพบุรี สระบุรี สุพรรณบุรี นครปฐม พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี ราชบุรี สมุทรสงคราม และสมุทรสาครค่ะ และที่ภาคใต้ทั้งสองฝั่งนะคะ ฝนกระจายตัวร้อยละ สี่สิบ ค่ะ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ยะลา ปัตตานี นราธิวาส ระนอง พังงา และภูเก็ตค่ะ ในช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบห้า กันยายน บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็น อีกระลอกหนึ่งค่ะ จากประเทศจีน จะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศลาว และประเทศเวียดนามตอนบนค่ะ ซึ่งจะดันร่องมรสุมเลื่อนลงมาพาดผ่านภาคเหนือ ภาคกลาง และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ทำให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้นค่ะ กับมีฝนตกหนักถึงหนักมาก และมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ในภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคใต้ รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลด้วยค่ะ และส่วนมากนะคะในช่วงปลายเดือนกันยายน มักมีพายุก่อตัวในมหาสมุทรแปซิฟิก และทะเลจีนใต้ เคลื่อนตัวเข้าสู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยค่ะ ข้อมูลยังมีการเปลี่ยนแปลง ขอให้ทุกคนติดตามข้อมูลอย่างต่อเนื่องนะคะ จบพยากรณ์อากาศและพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย